มาสอนเตาะไข่ครับ
อ่า
และถ้าเพื่อนๆอยากรู้ก็กดติดตามช่องนัก KenJiX ครับ
<laughs>
ถ้าอยากเริ่มทำแล้วก็เริ่มทำเลยครับ
ตาด ต้องทำไงก่อนคะทำอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ต้องพูดเลย
โอเค
เจะ โอเค ตอนเสร็จแล้ว
อ่าโอ้โห สวยไหมโออยู่นะ มา
แต่ว่าไข่คนมันต้องกินเละอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไข่ ใบหนึ่ง
เด็กๆเด็กๆกินไข่มีประโยชน์ไหมลูก
มีประโยชน์ครับ
อ่า
ก็ใครกินไข่เยอะคนนั้นดูคลิปช่องคลิปหนูได้เลยนะครับ
ครับโอ้โห
อันนี้สวยมากกว่า
สวยมากสวยมาก ทิ้งเลย
ทิ้งตรงไหน
ลูกอย่าถังขยะค่ะลูก โอเคมีอะไรแนะนำอีกไหมคะต่อไปทำ
ล้างมือก่อน
ล้างมือก่อนนะอ๋อ
มาล้างมือก่อน พ่อ
หลังจากนั้นทำอะไรต่อคะนี่เช็ดมือค่ะเช็ดมือ โอเค ทำอะไรต่อคะ
แล้วก็คนไข่ครับ
ตีไข่
อ้าว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหมอมาเอาออกให้
ไม่เปลือกอะ
งั้นต้องบอกเพื่อนๆนะเวลาตอกไข่ต้องให้ระวังเปลือกไข่ด้วยนะ น้องKenJiXจะทำเองไหมลูกไข่คนออกไม่ได้เพราะว่าความสูงยังไม่ได้นะลูกนะ
นี่ไง
เอาออกได้ไหมออกได้ไหม
ไม่ได้
เดี๋ยวมาออกให้ โอเคงั้นแนะนำบอกเพื่อนได้ยังคะว่าเสร็จแล้ว
แล้วเสร็จต้องคนอีก
อันนี้
เพราะว่าหนูชอบทำแบบนี้
นี่คือ ค่ะนี่จะทำไข่คนนะไม่ใช่ไข่ทอดเนาะ
ไข่ลูกคนเดียว
ป่ะพ่อ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามก่อน
ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามช่องน้องKenJiXด้วยครับ เพื่อ กดแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องน้องKenJiXด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องKenJiXด้วยนะครับบ๊ายบาย
<laughs>